สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ มื้อนี้เดินทางมาหาครูบาวัดป่า นะครับ วันนี้วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับมารับชม นะครับต่องวดครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 ครับ สัญจรเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ สัญจรที่พังงานะครับ มาหาครูบาวัดป่านะครับครูบาย่ำให้ก่อนออก นะครับฝันว่าได้จับปลาให้น้องสาวแล้วก็ฝันว่าผู้ชายสองคนตีบอลเล่ นะครับครูบาเขียน3ตัวให้เพิ่มคือ502นะครับครูบาว่าถ้า2ตัวนะครับ50มักกะตัดเอา นะครับแต่ว่าครูบาเน้น 02นะครับท่านผู้ชม เอา นะครับโชคดีนะครับครูบาว่าฝันต่องวดแล้ว นะครับพาเข้าไปกราบนมัสการครูบานำกัน ไปรับชมรับฟังนำกัน เพื่อได้ไปหา สั่งจองหยิบจับลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม เข้าไปกราบนมัสการครูบานำกันครับผม กราบนมัสการครับครูบาครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เอานะครับท่านผู้ชม มื้อนี้พา FC นะครับแฟนคลับทั้งช่องนะครับผม เดินทางมากับแม่หมูคือเก่าท่านผู้ชม นะครับพามาหาครูบาวัดป่า โค้งสุดท้ายกับฝันแม่นอยู่นะครับครูบาเนาะ
แม่น
ย้ำให้ก่อนออกหา02นี่ไหม
อันนั้นบอลเล่มือตีนะ
ครับ
ภาพมันไปหยุดตรงมือแหมคือจังเขาถ่ายมือกับบอลเล่เห็นบ่
แล้วครูบาฝันว่าได้จับปลา นี่ท่านผู้ชมนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ502นี่ครับผม ครูบากันเน้นให้อยู่ด้วยครับบ่าวทาว่า50บ่ได้เขียนให้ครูบาว่า
บ่เขียน
ผู้ใดมักตัดเอาครูบาเน้น02กับ30
มันย่านมันเลขบีบเลขมัน
โอ้ นะครับงวดนี้ ให้ถูกอยู่แต่ว่าบ่ได้ตัดให้ นะครับเอาไหมท่านผู้ชมนะครับผม ขอจังๆเด้อครับงวดนี้ครูบาเป็นยังไง
จือพระองค์ที่มาบอก21ได้อยู่บ่
โอ้
มาอีกงวด
ค่ะ
งวดที่เพิ่นมาบอก21
21ฟ้าผ่าเปี้ยงล่ะ
ครับฟ้าผ่าเปี้ยง
แล้ว
ครับ
องค์เดียวกันแล้วก็เพิ่นทิ่มไม้คันเฒ่าลงมา
ครับ
50น่ะ
ค่ะ
แต่มันเป็น51
ครับ
แม่นบ่
จ้ะ
ฝันเห็นเพิ่นอีกบ่ครับครูบาหรือจังใด
ฝันเห็นเพิ่นแล้วต่องวดเลยแหละ
ครับ
เขียนเอาโลดเด้อเขาบ่ครูบาบ่เขียน
เอา
มันบ่ขลัง
มันบ่ขังบ่ครับผม
เออเขียน
ให้บ่าวเฒ่าเขียนบ่ครับมันจังขัง
มันจะขลัง บ่าวเฒ่ากำลังมือหมาน
ครูบาก็เขียนแม่นอยู่เด้ท่านผู้ชมนะครับ ครูบาเขียนให้ 502 ได้ครับผม
ว่าสิเอาลงอยู่ โอ้ย ว่างๆ วันหั้นน่ะ
ว่างครับผม
เออ ว่า โอ๊ย
ว่างอยู่ครูบาก็ แต่ว่าครูบาคุยกันครับ นั่งคุยกันกับครูบา ครูบาก็ว่าบ่าวเฒ่า 50 นี่ก็มักอยู่เด้อ เลขประจำบ่าวเฒ่านี่ครูบาว่าท่านผู้ชมนะครับ ครูบาว่าถ้าตัดเขียนให้มันก็จะหลายตัวนะครับ พอตาถ่ายคลิปแล้วก็นั่งคุยกับครูบาครับ ครูบาเพิ่นว่าก็อย่าลืมเด้อบ่าวเฒ่าเด้อ เลขประจำตัวเจ้านะ 50 ครูบาว่ามักนำอยู่ นะครับ บ่าวเฒ่าก็บอกครูบาว่าได้ลอตเตอรี่ไว้อยู่ครับผม สะดอกนะครับ ครูบาก็มักนำ แต่ว่าบ่เขียนให้ เขียนให้ก็จะหลายตัวเพิ่นว่า
แม่น
เขียนให้แต่ 502
แม่น
งวดนี้บ่เขียนให้บ่ครับงวดนี้
บ่ เขียนเอาโลด
โอ้ ให้บ่าวเฒ่าจัง
มันจังหมาน
จังมือเฮงว่าซั่นครูบาว่าให้บ่าวเฒ่าเขียนเอา
โอ้ยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเนาะ บ่เคยเขียน มันเจตนาโพด
เออ ให้บ่าวเฒ่าเขียนท่านผู้ชมนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ ครูบา
มันเข้า มันคือเข้ากันแล้วเนาะ เข้าคือเก่าก่อนนี่
เข้าคือเก่า
แม่นองค์
สัญจรนี่ครับงวดนี้
สันหยังกะซ่างแล้ว
ฝันว่าปู่องค์เก่า พระอาจารย์องค์เก่า
แม่น
ครับผม
เป็นพระอาจารย์องค์เก่าล่ะเพิ่น
ครับ
แต่เพิ่นหลุดปากออกมาน่ะบอกตัวเดียวเด้
ครับ
ค่ะ
เพิ่นถือบาตรมา บาตรมันงามงาม
ครับ
เหลืองยุ่บๆ อยู่ เอาบาตรเบอร์ 9 นี่ไปใส่เพิ่นว่า มันอัน เอาบาตรเบอร์ 9 นี่ไปใส่
ครับ
บัดนี้เพิ่นได้เอาบาตรน่ะคลุมหัวลง เอาบาตรถือบาตรมาแล้วก็เพิ่นก็มาคลุมยัดใส่หัวเพิ่นแหม
ครับ
ค่ะ
ยัดใส่หัวบัดนี้ หัวเพิ่นติดออกมานำบาตร
ครับ
โอ้
บัดนี้เพิ่นก็เลยเอาหัวน่ะตั้งเว้น เอาหัวน่ะตั้งเว้น แล้วบัดนี้เพิ่นก็เอาบาตรตั้งเว้น
ครับ
ค่ะ
แต่ 9 น่ะเพิ่นบอกแล้ว บาตรเบอร์ 9
เพิ่นบอกว่าบาตรเบอร์ 9
แม่น เอาบาตรเบอร์ 9 นี่ไปใส่ ไปใส่เพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยเอาคลุมใส่หัวเพิ่น
เอาบาตรมาคลุมใส่หัว
แม่น เอาบาตรคลุมใส่หัว
ครับ
ถอดบาตรออกมา หัวติดลงมานำ
หัวมันติดบาตรออกมานำ
แม่น แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยเอามือน่ะ เลี้ยง เอามือน่ะ เลี้ยงหัวน่ะก็ เลี้ยงหัวก่อน แล้วก็เอาบาตรวางไว้
ครับ
ครูบาตีนะ ตีนะบ่ ตี 90
ตี 90
แม่น
เอาบาตรใส่หัวกับหัว 5 หัว 6 เลยครับผม
5 นี่บ่เอา
590 690 นี่แหล้ว
ครูบาตีนั่น เอาง่ายๆ
เพราะว่าหัวติดบาตรออกมานำ
แม่น
ครับ
เพิ่นเลยเลี้ยง
จะบ่มาตัวเก่าบ่ครับ 50
บ่ บ่
บ่มาติครับ
บ่มา
ครับผม
เขียนลงไปโลด 690
โอ้ 690
แม่น
สามตัวเขียนเลยบ่ครับผม
แม่น เขียนเลย
ครับ
แล้วตัดสองตัวให้ครูบา90กับ60
90กับ60
แม่นพ่อทำนั่นน่ะ
ครับแค่นี้
แม่น
วงไปครับหรือท่านเน้น
ไม่ ก็เพราะ
ขีดตัวได้ไว้ครับผม
คันเสื้อเพิ่นก็สิ90นั่นแหล้วเว้น
ครับ เดี๋ยวจังให้ครูบาวงให้ใกล้ๆนะครับอันนี้ฝันตองวดเลยบ่ครับ
แม่น
ฝันเมื่อคืนนี้เลย
จังไดเลขงวดนี้9กับ0ก็มา
ครับ
เพิ่นมานำกัน เพราะว่าบาทเบอร์เก้ามันคมไหมคมคักแล้วก็
ครับ
เชื่อมั่นในพระองค์นี้พอ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเป็นพระอริยสงฆ์
ครับ
บ่เอ่ยชื่อเพิ่นเนาะ
ครับผม เอานะครับท่านผู้ชม นี่ครับครูบาวัดป่าแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ1 มีนาคม 2568นะครับท่านผู้ชมสัญจรที่พังงา นะครับครูบาว่าจะสัญจรบ่สัญจรกะนี่ละฝันต่องวดนะครับฝันเห็นครูบาอาจารย์นะครับผม เพิ่นมาบอกบาทเบอร์เก้า
เอาเบอร์เก้าเนี่ยไปใส่
เอาเบอร์เก้าไปใส่ ครับ
นี่เพิ่นก็เลยเอาซุปเข้าหัวเพิ่น
ครับ
ซุปเข้าหัวหัวเพิ่นติดลงมานำ
หัวเพิ่นติดออกมาในน้ำบาทน้ำ
แม่นเพิ่นก็เลยเลี้ยงไม้
หัวหาหัวหก560บ่ท่านผู้ชม <laughs> แต่ว่าครูบามักคักๆคือ
บ่เอาหา หก มักอัน90กับ60
มัก90กับ60เน้นที่90
เน้นที่90
ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมนะครับผมหาสั่งจอง นะครับหาจองไว้ก่อน นะครับ90กับ60นี่แต่ว่าเน้นที่90
เพราะว่าเก้าเพิ่นเว้าแล้วเด้
ครับ
เก้ากับเก้ากับเก้าอยู่แล้ว
ครับ
บาทเบอร์เก้าบาทมันก็ศูนย์เหมือน
ครับ
แต่มันปริศนาตรงหัวเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นแล้วเอาหัวว่างกับมาบาทว่างครูบาก็เลยจับ บ่เอาหาใส่เอามักหก
ครับ
เลยเอาหก แต่ที่แน่คือ90ย่านมันเป็น60พอ
ครับ
หนึ่งมันเขาเพราะว่ามันตัวเดียวกันพร้อมแล้วก็ หัวเนี่ยอีกอย่างหัวเนี่ยมันคม มันไผอยากได้6996ก็เอ็ดเอาแต่เบา
ครับ
มาเลี้ยงกันนะมันโอ้ยงามงาม มันเอามาเลี้ยงให้หัวว่างอยู่นี่บาทว่างอยู่นี่
แต่ว่าถ้าบ่าวเฒ่าตีบ่าวเฒ่าจะตีเป็นเพิ่นว่าหัวติดออกมาในออกมาน้ำบาท มันติดออกมาต้องมีติด5ติด6แล้วเพิ่นว่าเอาเก้าไปใส่ ครับ590 690หรือ56นี่แหละท่านผู้ชม หรือ50นี่ตัวเก่าท่านผู้ชมสัญจร นะครับ บดไอ้
90
กะตีใส่ตะเลขบ่าวเฒ่าอยู่นี่แหละครับออกเลยได้บาทเนี่ย
เออมันออกแล้ว
ไปใส่มาใส่บาทนี่บ่าวเฒ่าก็เว้าได้ดิท่านผู้ชม
เพราะว่าไอ้คือบ่เอาหาใช่น่ะบ่ มันหัวผู้เฒ่านะเพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าเนาะ
ครับ ก็59แล้วครับผมหาหัว56 59 69
เพิ่นก็อายุ90กว่าปีเนาะ
ครับ
98ปีแล้ว เพิ่นเสียมรณภาพไปแล้วล่ะ
ครับ
องค์นี้แหละ เขาฝันมาดีดี
ครับ
<coughs> อันพวกนั้นก็นั่งอยู่ก้อนเมฆนั่นแหล้ว
ที่ฝันเห็นเพิ่นที่เพิ่นฟ้าผ่าเปรี้ยงที่บอก 21
แม่น
แล้วก็ 51 ที่เพิ่นบอกกันบ่ครับ
50 แต่มันออก 51 อ่ะ อ๋อ มันมียิ่งที่เพิ่นบัง
ครับ
ที่ไม้คันเฒ่ามาน่ะ 51 นะ เฮาลงไปมันถืกแล้วปลาดุกปักมือน่ะ
ครับ ครับ
แล้วเพิ่นผมมา เฮาครูบาน่ะลังเลว่าบนหรือล่างนะ 51 น่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยบอก 50 ล่างน่ะ เพิ่นก็ดิกไม้คันเฒ่ามาเด้
ครับ
เสียบกริ๊กลงมา เสียบจึ๊กลงมาที่
ครับ
50 มันก็ออก 51 ล่าง
ครับ เอาครูบา ครูบามั่นใจนี่คือมั่นใจ 90
แม่น
ตัวรองคือ 60
แม่น
สามตัว 690 ผู้ใดมัก 69 ตัดเอา แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ว่า 59 เลขประจำบ่าวเฒ่าจะมางวดนี้ 59 ก็ได้ที่ เพราะว่าหัว 5 หัว 6 บาทหัวติดบาทหลุดออกมา
มันต้องเป็นเลขละ เพราะฉะนั้นมันฝันแปลกๆ แบบนี้ มันเป็นไปบ่ได้ดอก
ฝันเห็นเพิ่นมาบอก เพิ่นมาบอกเลยมาครับ เอาเก้า
เอาบาตรเบอร์ 9 นี่ไปใส่
เอาบาตรเบอร์ 9 ไปใส่
บาตรน่ะมันเบอร์ 9 กับเบอร์ 9 อีหลีน่ะ เพราะว่าบาตรเบอร์ 9 น่ะมันก็มีอีหลีในบาตรเบอร์ 9 แล้วก็เบอร์ 8 ครึ่ง ครูบาใส่กับเบอร์ 9 น่ะ
ครับผม
เหลื่อมงามคือหยังนี่
ครับ
อุ้มมา เพิ่นก็เอาใส่หัวเพิ่น หัวเพิ่นติด เพิ่นบ่เสียเด้ เอาหัวมาตั้ง
นะครับท่านผู้ชม ครูบากะฝันต่องวดนะครับ เอาหาผู้ใดมักนะครับเนาะ เป็นแนวทางได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม นะครับ บ่มักครับก็ฟังไว้ ซื้องวดเมื่อกี้นี่ครูบาบ่ได้ตัดให้ 50 นะครับ ครูบามาย้ำให้ก่อนออก เขียนให้ 502 นะครับ เป็นแนวทางหาเฮามักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้อ 9060 นะครับ กราบขอบคุณขอบคุณครูบานะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ